ตัวบ้านเป็นบ้านหน้ากว้างเน้นช่องแสงเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
character ของเขามันจะค่อนข้างเด่นทำให้เราเห็นพื้นที่ตัวบ้านนะค่อนข้างเยอะแล้วก็ดูโดดเด่นด้วยนะครับ
โครงการนี้นะครับเขามีจำนวนยูนิตเพียงแค่ 52 ยูนิตเท่านั้นเอง บรรยากาศภายในก็ไม่วุ่นวาย รวมถึงการ sharing ใช้งานพื้นที่ส่วนกลางก็ไม่สูงด้วยครับ The Sneak EP นี้นะครับ ผมกับพี่ปั้นอยู่กันที่เอสพลานาดแล้วก็โลตัสที่อยู่ติดกับศูนย์ราชการนนทบุรีเลยครับ
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยเป็นทั้งแหล่งงานและก็แหล่งความอุดมสมบูรณ์สำคัญของย่านติวานนท์แครายเลย ที่เรามาอยู่ตรงนี้วันนี้ก็เพราะว่าจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมโครงการบ้านเดี่ยวที่เปิดตัวใหม่นะครับ บนถนนติวานนท์ใกล้ๆนี้นี่เองครับ ขับรถไปสัก 3 กิโลเมตรก็ถึงแล้ว กับโครงการ The City ติวานนท์งามวงศ์วาน 2 จาก AP ครับ
ซึ่งที่นี่นะครับจะเป็นโครงการใหม่เอี่ยมเลยนะฮะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวล้วนเลยรองรับสำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงไซส์ใหญ่ที่ต้องการ 4-5 ห้องนอนแล้วทุกแบบบ้านเนี่ยจะมีห้องนอนที่ชั้นล่างอยู่กันได้3 generation นะครับเอาล่ะ spoil คุณผู้ชมพอดูแล้วเดี๋ยวไปดูของจริงว่าจะเป็นยังไงไปเลยดีกว่ามาครับ
ขับรถไปเลยไหมพี่ ไปครับ โครงการ The City ติวานนท์งามวงศ์วาน 2 นะครับเขาจะมีที่ตั้งอยู่ในซอยติวานนท์ 44 ครับ
ครับ
ซึ่งจะมีระยะทางเข้าจากถนนติวานนท์ไปเนี่ยเพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าโครงการของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับแยกแคราย ซึ่งแยกนี้เนี่ยหลายๆ คนจะทราบดีว่ารถค่อนข้างติด ยิ่งเวลาเข้างานและเวลาออกงานเนี่ยก็จะติดเป็นพิเศษเลยนะครับ
ครับผม ใช่
หลายๆ คนที่คุ้นเคยกับทำเลนี้เนี่ยก็จะรู้วิธีลัดเลาะหลบหลีกนะฮะ อย่างที่เราอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นซอยที่อยู่ข้างโลตัส
ครับ
ที่ช่วยให้เราสามารถทะลุออกถนนติวานนท์ได้โดยที่ไม่ต้องผ่านแยกแครายเลยครับ หรืออย่างเวลาออกจากโครงการนะครับ มุ่งไปทางแยกแคราย ก็จะมีซอยลัดเลาะเล็ก ๆ ไปออกถนนสายสำคัญต่างๆ ได้หลายเส้นทางครับ ทั้งถนนงามวงศ์วาน ถนนสามัคคี และถนนประชาชื่น หรือหากจะใช้ทางด่วนก็มีทางด่วนศรีรัตน์ห่างออกไปประมาณ 4 กิโลเมตรครับ
แล้วตอนนี้ก็เห็นแล้วว่ามีรถติดบ้างแล้วเพราะว่าใกล้จะเลิกงานแล้วนะครับแล้วที่เราเห็นบนเส้นติวานนท์เนี่ยจะเห็นตอม่ออันนี้ปาร์คเห็นไหมว่าเป็นแนวของรถไฟฟ้าสายสีชมพู
ครับ ครับ
ช่วงแครายมีนบุรีนะครับปัจจุบันนะก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วจริงๆแล้วโครงการเนี่ยอยู่ใกล้รถไฟฟ้าด้วยนะครับก็คือสถานีสนามบินน้ำ
ครับ ครับ
อยู่ห่างประมาณสัก800 เมตรก็ไม่ได้เรียกว่าใกล้แบบเดินได้หรอกแต่ว่าอาจจะต่อวินสักหนึ่งต่อหรือว่าแท็กซี่เข้าบ้านก็ไม่ยาก
ครับ
สำหรับผมบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าระยะแค่800 เมตรถือว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างใกล้พอสมควรนะครับหรือว่าในอนาคตปาร์คถ้ารถไฟฟ้าสายสีชมพูเปิดแล้วนะ
ครับ
เรานั่งไปอีกสัก2สถานีเนี่ยก็จะเป็นสายสีม่วงสถานีศูนย์ราชการนนท์อันนั้นจะเป็น interchange พาเราเข้าตัวเมืองได้ด้วยครับส่วนความอุดมสมบูรณ์ในย่านนี้นะครับก็จะมีทั้งห้างสรรพสินค้าตัวเลือกหลายแห่งเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์งามวงศ์วาน เอสพลานาดแครายนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์รวมถึงยังมีศูนย์ราชการขนาดใหญ่ที่เป็นแหล่งงานสำคัญในย่านนี้อยู่ด้วยนะครับ นอกจากนี้สำหรับครอบครัวที่มีลูกๆนะครับ ในทำเลนี้ยังมีโรงเรียนให้เป็นตัวเลือกหลายแห่งเลย ทั้งโรงเรียนหลักสูตรไทยแล้วก็นานาชาติเลยครับ ปาร์คและด้านหน้าเราเนี่ยที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็นซอยฝั่งติวานนท์เลขคู่เนาะ
ครับ
ข้างหน้าก็คือซอยติวานนท์ 44 ซึ่งเป็นซอยที่ตั้งโครงการนะเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็
เลี้ยวซ้ายเข้าไป
100 เมตร อย่างที่ปาร์คบอกก็จะถึงตัวโครงการแล้วครับ
ครับผม ทุกคนครับ โครงการนี้นะครับเขาเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่มีให้เลือกทั้งหมด 7 แบบเลย
ครับ
ในมุมมองของ Developer เนี่ยการมีแบบบ้านให้เลือกเยอะพี่ปั้นอาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึง เพราะว่า detail แต่ละแบบบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกัน
ครับผม
ทั้งเรื่องของแนวเสาแล้วก็งานระบบต่างๆนะครับ
อืม
แต่ในมุมมองของผู้ซื้อเนี่ยผมมองว่าเป็นประโยชน์ทีเดียว เพราะว่าทำให้เรามีตัวเลือกที่ตรงกับฟังก์ชันที่เราอยากได้
อืม
แล้วก็งบประมาณที่เราตั้งไว้ในใจได้มากยิ่งขึ้นครับ
ครับผมซึ่งถ้าเราดูจากภาพรวมของตารางแบบบ้านทุกๆแบบนะฮะจะเห็นว่าบ้านส่วนใหญ่นะจะเป็นฟังก์ชัน 4 ห้องนอนแต่ก็จะมีฟังก์ชัน
ครับ
5 ห้องนอนรองรับไว้ให้ด้วยนะครับ
อืม
และนอกจากนี้นะฮะที่ทุกแบบเนี่ยชั้นล่างจะมีห้องนอนมาให้เผื่อพาผู้สูงอายุมาอยู่
ครับ
และส่วนใหญ่นะจะมีห้อง maid รองรับด้วยนะครับและตัวบ้านยังมีการแยกห้องพระ แล้วก็มีการแบ่งเป็นพื้นที่ double volume มาให้ด้วยครับนอกจากนี้บ้านทั้ง2 type ใหญ่สุดในโครงการอย่างวีนัสและกาเทียนะครับจะได้ผืนที่ดินรอบบ้านใหญ่ตั้งแต่ 110 ตารางวาขึ้นไป รวมไปถึงพื้นที่ใช้สอยในบ้านเนี่ยขนาด 430 และ 500 ตารางเมตรครับ ซึ่งถือว่าเป็นบ้านขนาดใหญ่ที่หาได้ยากในทำเลติวานนท์แคราย ที่ใกล้ทั้งรถไฟฟ้าและทางด่วนตรงนี้ด้วยครับ
สไตล์ของบ้านโครงการนี้นะครับเขาจะออกแบบมาเป็นสไตล์โมเดิร์น
ครับผม
ทุกคนจะสังเกตเห็นรูปทรงเรขาคณิตครับแล้วก็การใช้โทนสีที่ค่อนข้างคุมโทนเรียบง่าย
อืม
อย่างสีขาวแล้วก็สีเทานะครับ
ใช่
แซมด้วยวัสดุลายธรรมชาติ อย่างประตูทางเข้าที่เป็นไม้สักนะครับ
อืม
แล้วก็กระเบื้องลายหิน ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้บ้านเนี่ยดูไม่แข็งจนเกินไปครับ
ครับ
ซึ่งบ้านที่เราสองคนจะพาทุกคนมาดูกันในวันนี้นะครับก็คือแบบบ้านที่ชื่อว่ากอตติว่ารองรับ
ครับ
5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะครับ จอดรถได้ 4 คัน แล้วก็หลังบ้านเนี่ยสามารถรองรับแม่บ้านได้ด้วยครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับผมกับปาร์คได้เข้าไปดูในบ้านตัวอย่างทั้งหมดแล้วนะฮะเพราะว่าบ้าน
ครับ อืม
type เนี่ยมีจุดเด่นหลักๆทั้งหมดถึง 8 จุดด้วยกันนะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
เริ่มที่อย่างแรกก่อนเลยคือตัวบ้านเป็นบ้านหน้ากว้างเน้นช่องแสงเยอะเป็นพิเศษนะครับคือมันจะกินพื้นที่
ครับ อืม
mass ด้านหน้าบ้านที่ติดถนนน่ะค่อนข้างเยอะปาร์คทำให้เราเห็นพื้นที่ตัวบ้านน่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็ดูโดดเด่นด้วยนะครับอีกทั้งการที่เขาใส่ตัวผนังกระจกมาค่อนข้างเยอะเลยนะทั้งประตูหน้าต่างรั้วกันตกด้านนอกจะเห็นว่าเป็นกระจกทั้งหมดเลยแล้วเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปดูในตรงพื้นที่
ครับ ครับ
living หลักของตัวบ้านในบ้านเปล่าๆมาตรฐานนี่แหละจะเห็นว่าพื้นที่ข้างในมันสว่างโปร่งโล่งมากๆรวมไปถึงมีการใส่ประตูที่สามารถออกไปเชื่อมโยงสวนฝั่งด้านข้างบ้านได้ด้วยครับ
ฮะ ครับผม เข้ามาภายในตัวบ้านกันครับ นี่ผมกับพี่ปั้นเนี่ยเข้ามาทางพื้นที่ของประตูจากโรงจอดรถนะครับตรงนี้จะมีตำแหน่งอยู่กลางของตัวบ้านพอดี
อ่า ใช่
ซึ่งจะเข้ามาเจอกับจุดเด่นแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือโถงตรงนี้ครับ
ครับ
เป็นโถงที่เขายกฝ้าเพดานสูงถึง 6.3 เมตรนะครับซึ่งระยะปกติเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
2.8 ก็ถือว่าสูงอยู่แล้วแต่อันนี้เขายก
ครับ
6.3 เลยทำให้พื้นที่ภายในบ้านเนี่ยได้ความโปร่งโล่งเป็นพิเศษครับอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถแขวน
อ่า
chandelier แบบนี้ได้ด้วย
ถ้าเราแขวนโคมไฟระยะแบบนี้เวลาที่เราเดินไปที่ชั้น2นะก็จะเห็นเป็นงานตกแต่งที่ชั้น2ด้วย
ครับ สวยเลยครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือบ้านหลังเนี้ยจะมีจุดเด่นที่ว่าเขามีห้องครัวไทยครัวปิดขนาดใหญ่ไว้ให้อยู่ทางซ้ายมือของป้าตรงนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งประตูที่เขากั้นเป็นห้องครัวนะฮะเขาจะใส่เป็นประตูกระจกบานเลื่อน2ตอนแบบนี้นะครับทำให้แสงธรรมชาตินะยังแชร์กันได้อยู่นะครับ
ครับ อืม ครับดูโปร่งด้วย
แล้วก็ขนาดพื้นที่ในห้องครัวอย่างที่บอกไปว่าเป็นห้องครัวใหญ่มากๆ
ครับผม
ใหญ่ถึงขนาดที่ว่าเราสามารถแบ่งเคาน์เตอร์ออกเป็น2ฝั่งให้และอันเนี้ยจะเป็นเคาน์เตอร์ที่ทางโครงการเตรียมไว้ให้เลยก็คือ
ครับ เรียบร้อยเลยได้หน้าตาแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วฝั่งหนึ่งเป็นมุมปรุงอาหารก็ได้ตรงนี้เราไปติดตั้งตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าให้ก็ได้
อ่า อันนี้ให้มาไหมครับ
มีที่ดูดควันให้มีเคาน์เตอร์ให้นะครับ
เรียบร้อย ไม่ต้องถอดเติมเองเลย
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L นะฮะซึ่งตรงนี้เอาไว้ล้างจานเตรียมอาหารอุ่นอาหารนะครับตัว
ครับ
top เป็นหินสังเคราะห์ให้ตู้แขวนด้านบนด้วย
อืม
แล้วก็หน้าบานปิดด้านล่างด้วยนะฮะพื้นที่ตรงกลางเนี่ยปูเสื่อ
ครับผม อ๋อ
กินส้มตำ
ไม่ทำ island ได้
ทำ island ได้นะฮะและนอกจากนี้นะครับในห้องครัวเนี่ยถ้าเราออกไปด้านนอกอะไปเชื่อมโยงกับโซนของ maid ด้วยเขาจะมีการแยกพื้นที่วางเครื่องซักผ้าไว้ให้มีห้องนอนของ
ครับผม อืม
maid และด้านในห้องนอน maid มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ
ค่อนข้างเป็นสัดส่วนเลยครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะพาไปดูทุกคนจะเป็นทางฝั่งด้านซ้ายของตัวบ้านเนาะตรงนี้จะเป็นพื้นที่
ครับ อืม ครับ
living area แหละ จะมีทางเข้าหน้าบ้านจากตรงนี้ด้วย จะเป็นประตูไม้สักบานใหญ่เลย
ครับ
และอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่แนวลึก เข้ามาแล้วเจอพื้นที่ขนาดใหญ่เลย ให้เราสามารถเลือกจัดได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับอย่างบ้านตัวอย่างเขาจัดให้ดูเป็นพื้นที่
ใช่ อืม
living ขนาดใหญ่
อันนี้คือแบบมานั่งกันได้ประมาณสัก8คนได้อะ
ใช่ครับ เป็นครอบครัวปู่ย่าน้าอาอยู่ได้ครบเลยตรงนี้แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาเลือกวางเป็นพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหาร
อืม
อย่างที่เราเห็นคือวาง
อ่า
8 ที่นั่ง นั่งสบายๆครับ
ครับ
แล้วก็ด้านในสุดตรงหลังพี่ปั้นนะครับ ตรงนั้นจะมีพื้นที่เล็กๆ ที่เราสามารถทำเป็น island ได้
อืม
สามารถทำเป็นเคาน์เตอร์ก็ได้ ประกอบอาหารเล็กๆน้อยๆ แต่อยากให้สังเกตนิดนึงด้วยความใหญ่ของพื้นที่ตรงนี้นะครับ
อืม
ถ้าบ้านไหนที่อาจจะไม่ได้มีสมาชิกในการรับประทานอาหารเยอะขนาดนี้
อ่า
เราอาจจะลดโต๊ะรับประทานอาหารลงนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ข้างๆพี่ปั้น
อ่า
เราสามารถกั้นเพิ่มเป็นอีกหนึ่งห้องก็ได้ จะเป็นห้องรับแขก
อ๋อ
หรือเป็นห้องดูหนังฟังเพลงก็ได้นะครับ ได้ความเป็นส่วนตัวด้วย
ครับผมทีนี้เราพามาดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านกันบ้างนะครับก็คือจุดเด่นอีกอย่างของบ้านหลังนี้เขาจะมี5ห้องนอนและรองรับผู้สูงอายุด้วยนะครับโดยห้องนอนแรกเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังพวกเราตรงนี้นะครับ
ครับ อ่า ครับ ครับผม
ที่ผมบอกว่ารองรับผู้สูงอายุก็คือตั้งแต่ที่จอดรถแล้ว
อืม
ตรงบริเวณที่จอดรถเขาจะมีแรมป์นะที่เราสามารถพารถเข็นวีลแชร์ขึ้นได้แล้วพอเข้ามาในตัวประตูตัวบ้านจนไปถึงห้องนอนจะไม่มี
ครับเป็นทางลาดอืม
step เลยจนไปถึงในห้องน้ำเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ระยะประตูทางเข้าห้องกับประตูห้องน้ำก็จะเป็น oversize นิดนึง
เวลาเรามีรถเข็นนี่ก็สามารถลากเข้าออกได้สบาย
ใช่แล้วก็จะเห็นว่าในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาวางให้ดูเป็นไอเดียว่าวางเตียง queen size เท่ากับว่าห้องเนี่ยอยู่2คนได้นะคุณปู่คุณย่าได้นะก็แบบมี
ๆครับ อืม สบาย
พื้นที่แต่งตัวแยกไว้ให้
เป็นมุมไว้ให้เลย
ส่วนด้านในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่แยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แหละ
ครับผม
ทำ floor drain ฝั่งพื้นไว้เลยปาร์คแล้วก็ตรงพื้นที่อาบน้ำจะมีพื้นที่นั่งอาบมาให้ด้วยครับ
สบายเลยครับ ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับ จุดเด่นแรกของชั้น 2 ที่ผมอยากพูดถึงเนี่ยก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ตรงกลางของโถงชั้น
ครับ
2 นี่เลย
กว้างเลยนะ
จะเรียกว่าเป็น Family Area ก็ได้ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่พักผ่อนครับที่เราสามารถจัดได้หลากหลาย
อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แบบนี้หรือว่าพื้นที่ทำกิจกรรมร่วมกันของครอบครัวก็ได้นะครับ
ครับ
ทุกคนจำได้ไหมครับข้างล่างชั้น1เนี่ยตรงบริเวณ
อืม
living room เนี่ยจะมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ เราสามารถทำ living ได้ 2 จุดเลย ถ้ารวมกับจุดนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าบ้านหลังนี้สามารถทำ living area ได้ถึง 3 จุดทุกคน
ครับ
การมี living area 3 จุดนี่มันดียังไงครับพี่ปัน
พี่ว่าสำหรับครอบครัวใหญ่ที่มีคนอยู่ในบ้านเยอะๆอ่ะมันยืดหยุ่นนะพี่ขอยกตัวอย่างละกันเผื่อว่าลูกๆพาเพื่อนมาเล่นเขาอาจจะใช้จุด
ครับ ครับ
living ที่1ตรงใกล้ฝั่งด้านหน้าบ้าน
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนมาอยากจะคุย
ดูข่าวในห้อง
เราก็ไปใช้
ได้
living area ฝั่งด้านหลังที่ปาร์คบอกว่าเรากั้นเป็นห้องอ่ะที่มันมีความเป็นส่วนตัวหน่อยหรือว่าลูกอีกคนหนึ่งลูกคนโตก็มีเพื่อนมาหาเหมือนกันเขาก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้มันยืดหยุ่นต่อการใช้งานได้หลากหลายสำหรับบ้านที่มีสเปซเยอะๆนั่นเองครับ
ครับ อยากนั่งเล่นเกมตรงนี้ก็ได้ ใช่ครับ และด้วยลักษณะของพื้นที่ตรงนี้นะครับ นอกจากจะมีระเบียงฝั่งหน้าบ้านให้เราออกไปสูดอากาศได้แล้วเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เราสามารถกั้นเป็นอีกหนึ่งห้องก็ได้นะครับ ทำให้พื้นที่ภายในได้ความเป็นส่วนตัวยิ่งขึ้น เวลาเราทำกิจกรรมก็ไม่ไปรบกวนพื้นที่อื่นด้วยครับ
ครับผมถัดมาเรามาดูฟังก์ชันที่อยู่ติดกันข้างๆตรงนี้ด้วยก่อนนะครับก็คือบ้านหลังเนี้ยเขาจะมีการใส่ฟังก์ชันห้องพระไว้ให้ด้วยนะครับ
ครับ จริงๆแล้วจะเป็นห้องพระ
ตรงเนี้ยที่อยู่ด้านหลังปาร์คอ่ะในบ้านมาตรฐานนะจะเป็นห้องพระที่เขากั้นเป็นสัดเป็นส่วนไว้ให้เลยมีประตูบานปิดไว้ให้นะครับหรือว่าสำหรับบ้านไหนเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้งานวางหิ้งพระตรงนี้นะครับห้องนี้ก็สามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์อย่างอื่นได้เป็นห้องทำงานหรือว่าเป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่ที่มาเก็บของสะสมส่วนตัวก็ได้นะครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
แล้วก็ที่อยู่ด้านหลังของพวกเรานะฮะ3ห้องเนี่ยเป็นกลุ่มของห้องนอนลูกๆนะฮะห้องคุณพ่อคุณแม่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งห้องนอนลูกๆเนี่ยอยากให้ดูไอเดียของห้องลูกฝั่งด้านหน้าบ้าน
ครับ ครับ ห้องนี้เลย
ว่าห้องเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชัน
ครับ
จริงๆแล้วบ้านหลังนี้เขาเป็นระบบการก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูนนะฮะซึ่งระบบเนี่ยข้อดีของเขาคือเราสามารถทุบผนังใส่หน้าต่างใส่ประตูใหม่ได้
ปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้
โดยไม่กระทบกับโครงสร้างหลักเดิมของตัวบ้านนะครับซึ่งไอเดียของห้องฝั่งด้านหน้าบ้านเนี่ยห้องพระเดิมใช่ไหมเขาเอาประตูออก
ครับ ตรงนี้จริงๆจะมีประตูกระจก
ใส่เป็นผนังแทนแล้วก็มาทุบที่อยู่ฝั่งติดกับห้องนอนลูกด้านหน้าตรงนี้นะฮะ
ทึบไปเลย ครับ
แล้วก็ใส่เป็นประตูทางเข้าเข้าไปแทนทำให้ห้องนอนลูกฝั่งด้านหน้าเนี่ยจะมีสเปซกว้างขึ้นและห้องเนี่ยก็กลายเป็นห้องทำงานส่วนตัวของห้องลูกห้องนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ห้องนี้จะมีช่องแสงขนาดใหญ่ฝั่งด้านหน้าบ้านด้วยนะครับจริงๆแล้วในห้องลูกทุกๆห้องอ่ะเขาจะมีห้องน้ำในตัวด้วยให้ใช้งานสะดวกสบายมากนะครับแต่ว่าอย่างห้องด้านหน้ากับห้องตรงกลางอ่ะผมว่าวางเตียง
มากขึ้น ครับ ครับผม ครับ
queen size อ่ะได้สบายๆอยู่แล้ว ห้องที่พิเศษหน่อยจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านปาร์ค
ครับ
ห้องเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้ใช้ห้องนอนลูก3ห้องใช่ไหมมีลูก2คนไอเดียของห้องเนี่ยเขาปรับเป็นห้องอเนกประสงค์
ครับผม ครับผม
เป็นห้องออกกำลังกายส่วนตัวนะครับและลูกเล่นของห้องนี้คือมีการปรับช่องแสงตรงนี้
ครับ
อันนี้เขาให้มาเป็นมาตรฐานเลยที่เป็นกระจกบานฟิกเท่ากับว่าห้องนี้นะครับเขาจะมีลูกเล่นของช่องแสงที่มีทั้งฝั่งที่อยู่ด้านในตัวบ้านแล้วก็ฝั่งด้านหลังตัวบ้านด้วยครับ
ครับ ครับผม มาถึงจุดเด่นสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับ ผมยกให้เป็นส่วนของห้อง Master Bedroom นี้เลย
ครับ
แบบที่พี่ปั้นบอกไปว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีห้องนอนลูก 3 ห้องใช่ไหมครับ
ครับ
ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่ห้องเดียวเลย แล้วก็ที่ใหญ่เป็นพิเศษเนี่ยคือห้องนี้เขาก็จะไม่มีระเบียงนะ เป็นพื้นที่ใช้สอยเต็มห้องเลยครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ภายในห้องขนาดใหญ่แบบนี้เราสามารถแบ่งโซนได้หลายโซน
ครับ
อย่างโซนตรงนี้นะครับใกล้กับช่องแสงหลักเนี่ยเราสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้
อืม
จริง ๆ ด้วยช่องแสงด้านข้างตรงนี้ผมมองว่าเขาเจาะช่องหัวเตียงมาให้ละอาจจะเหมาะกับการวางเตียงประมาณ
อืม
6-7 ฟุต ประมาณนี้กำลังดี จะได้ใช้ห้องแสงคุ้มหน่อย เพราะว่าช่องแสงที่เราให้มาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ส่วนทางนี้ด้านข้างนะครับทุกคนจะมีพื้นที่ที่เราสามารถวางโซฟาได้ ใครที่ยังไม่อยากนอนอยากอ่านหนังสือก็สามารถนั่งตรงนี้ได้ก่อน
อ่า คุณพ่อคุณแม่มาพูดคุยหนุ่งหนิงกันพูดคุยว่าวันนี้ลูกๆทำอะไรกันมานั่งคุยกันตรงนี้ได้
มาปรึกษากันตรงนี้ได้ก่อน
ครับ
ส่วนด้านในนะครับ จริงๆ บ้านมาตรฐานเนี่ยจะเป็นพื้นโล่งๆเข้าไปแต่ว่าตรงนี้เขา
อืม
built-in ให้ดูเป็นไอเดียว่าเราสามารถกั้นสัดส่วนแบบนี้ได้ สามารถปิดประตูตรงนี้เพื่อแยกส่วนก็ได้นะครับ แล้วก็พื้นที่ภายในตรงนี้เราสามารถ
อืม
built-in ได้ค่อนข้างหลากหลายอย่างที่เห็นว่าเขาจะแบ่งออกเป็น
อ่า
2 ฝั่งเลย จะแบ่งคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนก็ได้นะครับทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง2ฝั่ง
ครับ
หรือว่าถ้าใช้ตู้เสื้อผ้าไม่พอเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มตู้เสื้อผ้าก็ได้
อืม
ส่วนด้านหลังของพวกเราตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำ Master Bathroom
ครับ
ซึ่งก็ทำออกมาได้ใหญ่ทีเดียวทุกคน เข้ามาเนี่ยจะเจอกับพื้นที่ของอ่างล้างหน้าก่อนเลย เป็นอ่างล้างหน้าที่สามารถใช้งานพร้อมกันได้ 2 คน หรือว่าเรียกว่า his and her นั่นเองคุณพ่อคุณแม่สามารถแยกกันอย่างชัดเจนได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านข้างข้างๆพี่ปั้นจะมีส่วนอาบน้ำที่เขาให้ฉากกั้นอาบน้ำมาเรียบร้อยนะครับ
อืม
พร้อมกับโถสุขภัณฑ์ และด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นไฮไลท์ของห้องน้ำห้องนี้ ก็คือจะมีอ่างอาบน้ำแบบลอยตัวจากแคสมาให้ครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยวันไหนว่างๆชิลๆเราสามารถนอนแช่น้ำยาวๆได้เลยครับ โครงการนี้นะครับเขามีจำนวนยูนิตเพียงแค่ 52 ยูนิตเท่านั้นเอง ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินประมาณ 17 ไร่ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่มีจำนวนยูนิตไม่เยอะนะครับ
อืม
บรรยากาศภายในก็ไม่วุ่นวาย แล้วก็จำนวนรถไม่เยอะ รวมถึงการ
อืม
sharing ใช้งานพื้นที่ส่วนกลางก็ไม่สูงด้วยครับ
อีกชั้นตำแหน่งของโครงการนะครับอย่างที่เราบอกว่าถนนด้านหน้าคือถนนติวานนท์ตรงนี้เราเข้ามาแค่100 เมตรทำให้เราไม่ได้ยินเรื่องของเสียงการจราจรบนเส้นติวานนท์ด้วย
ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การวางผังภายในโครงการนี้เนี่ยเขาจะเป็นถนนหลักยาวเข้ามา แล้วก็จะแจกไปยังซอยย่อย
ครับ
3 ซอยครับ ข้อดีก็คือจะมีรถผ่านไปมาหน้าบ้านไม่เยอะนัก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโครงการนี้เพิ่งเปิดมาสดๆร้อนๆครับ
ครับ
ยังอยู่ในขั้นตอนการสร้างของเฟส1นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าใกล้ๆกับซุ้มประตูโครงการตรงนี้นี่แหละ
อืม
ข้อดีของเฟส1ตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีบ้านบางส่วนเนี่ยที่ไม่มีบ้านฝั่งตรงข้าม ได้ความเป็นส่วนตัวสูง อย่างที่ 2 ก็คือใกล้กับพื้นที่ส่วนกลางครับ สามารถเดินมาใช้งานได้ง่าย ส่วนสุดท้ายนะครับเฟสนี้เนี่ยเขาจะเป็นเฟสที่เน้นไปที่พื้นที่ดินขนาดใหญ่ แล้วก็จะเป็นบ้านไซส์ใหญ่ให้เลือกด้วยครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ บ้านส่วนใหญ่ของโครงการนี้เนี่ยเขาจะหันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศที่รับลมประจำปีของไทยได้ดีครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยหน้าบ้านก็จะไม่ร้อนด้วย
ส่วนของพื้นที่ส่วนกลางนะครับ อย่างที่ปาร์คบอกไปว่าตำแหน่งเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าโครงการตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ
เริ่มจากตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน อันนี้คือโซนสวนหย่อมของเขานะครับเนื้อที่ประมาณครึ่งไร่นิดๆนะฮะ
ครับ
ซึ่งสวนตรงนี้ก็เหมาะสำหรับการมาเดินเล่นหรือนั่งเล่นพักผ่อนในช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็มีการแบ่งโซนหนึ่งเป็นโซนของเด็กๆ
ครับ
หรือว่าเป็น playground นั่นเอง
อืม
ก็จะมีโครงสร้างที่ให้เด็กเนี่ยเขาวิ่งขึ้นไปปีนป่ายได้
ยกระดับ
ส่วนด้านหลังพวกเราอย่างนี้มองไปจะเห็นสระว่ายน้ำก่อนนะฮะอันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ
อืม ครับ
ซึ่งจะมีการแยกโซนของสระเด็กไว้อยู่ในร่มด้วยปาร์ค
อืม
เผื่อคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆมาใช้งานตอนช่วงกลางวันได้นะฮะแล้วก็บังแดดบังฝนได้ระดับหนึ่งนะครับสระผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นรูปทรงประมาณตัว
ครับผม
L นะฮะส่วนกว้างประมาณ
ครับ
12 เมตรครึ่ง ความยาวประมาณสัก 15 เมตร ก็ถือว่ามาออกกำลังกายได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็พอใครมาว่ายน้ำเสร็จด้านในตัวอาคารเนี่ยก็จะมีห้องน้ำมาให้ 3 ห้อง ก็คือห้องน้ำคุณผู้ชาย ห้องน้ำคุณผู้หญิง แล้วก็ห้องน้ำสำหรับคนใช้รถเข็นวีลแชร์นะครับ แล้วก็ด้านในห้องน้ำคุณผู้ชายคุณผู้หญิงมีฟังก์ชันซาวน่ามาให้ด้วยนะฮะ
อ่า
ส่วนด้านใน indoor นะครับ ตรงนี้ที่ชั้น1เนี่ยจะเป็นห้องล็อบบี้ซึ่งอันเนี้ยขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ
มารองรับแขกชั่วคราวได้ประมาณสัก 4-5 ท่านนะครับแต่ว่าที่ชั้น2เนี่ยจะมีอีก
ครับผม
3 ฟังก์ชันด้วยกันปาร์ค
ครับ
ห้องแรกจะเป็นห้อง co-working space สำหรับลูกบ้านเนี่ยอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งทำงาน
เอางานมานั่งทำเปิดแอร์ตรงนี้ได้เลย
ใช่ ก็จะมีทั้งชุดโซฟา ชุดโต๊ะกลมประมาณสัก
ครับ
6 ที่นั่งนะครับ ถัดไปตรงกลางจะเป็นห้อง kid room ห้องเนี้จะตกแต่งบรรยากาศค่อนข้างดู homey cozy นิดนึง
ครับผม
ให้ผู้ปกครองพาเด็กๆ มานั่งตากแอร์ได้ช่วงเวลากลางวันร้อนๆนะครับ
อืม
และสุดท้ายก็คือห้องฟิตเนสนะฮะซึ่งตำแหน่งเนี่ยจะอยู่คร่อมตรงซุ้มประตูทางเข้าโครงการเลยทำให้บรรยากาศห้องเนี่ยได้ช่องแสงสองฝั่งเลยนะฮะ
ครับ อืมโปร่งทีเดียว
ไซส์ของห้องเนี่ยลูกบ้านสามารถไปใช้งานพร้อมๆ กันได้ประมาณสัก 8-9 ท่านครับ
ครับ และนี่คือจุดเด่นทั้งหมดของโครงการ The City ติวานนท์งามวงศ์วาน 2 ครับ ต้องขอบคุณทาง AP Thailand ด้วยนะครับ ที่ให้เราสองคนเข้ามารีวิวสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศจริงของตัวโครงการแล้วก็บ้านตัวอย่างได้เลยครับ
ครับผมถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้นะครับและยังไงก็ฝากกด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราทาง YouTube Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ The Sneak ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ